เหตุเพลิงไหม้เรือเฟอร์รี่นำเที่ยวขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เรือเฟอร์รี่นี้เป็นเรือไฟฟ้า ขณะที่กำลังจอดเทียบท่าเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมเพลิง ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร แต่เบื้องต้นนั้นสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วครับ
มันไม่ได้ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ พี่ดึงสายหน่อย ดึงสายหน่อยพี่
นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำการควบคุมเพลิงนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ โดยพบว่ามีเหตุเพลิงไหม้บริเวณท่าเทียบเรือเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับวัดท้องคุ้งในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ ก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมไปถึงรถดับเพลิงทั้งหมดในห้าคันด้วยกันนะครับ เพื่อเข้าไปควบคุมเพลิงยังจุดนี้โดยท่าเทียบเรือดังกล่าวนี้ครับเป็นท่าเทียบเรือของเอกชนนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้สำหรับชาร์จเรือไฟฟ้า ขณะที่ช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้เรือไฟฟ้าที่จอดเรียงกันอยู่ บริเวณนั้นมีเรือเนี่ยจอดเรียงกันอยู่สิบลำด้วยกันนะครับ โดยเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำแต่ว่าการควบคุมเพลิงนั้นก็ทำได้ยากครับ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีลมแรง จึงต้องใช้การดับเพลิงทั้งทางบกและทางน้ำนะครับก็ใช้เวลาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมเพลิงทั้งหมดเอาไว้ได้ โดยในเบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพบเรือเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายไปสามลำ มูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าเรือดังกล่าวเป็นเรือไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ โดยก่อนเกิดเหตุนั้นได้ยินมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นไฟลุกไหม้ขึ้นมาซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดมาจากแบตเตอรี่ในเรือ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงนั้นจะต้องรอเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
พอเข้ามาถึงคือโหมลูกใหญ่แล้ว
คือสาเหตุคาดว่าเกิดจากอะไรพี่
ไม่ทัน ไม่แน่ใจน่าจะพวกแบตนะ น่าจะแบตเตอรี่ในอันนี้รปภอยู่เห็นมันมีระเบิดก่อนป่ะ
เพราะนั้น
อ๋อ
ระเบิดตอนประมาณกี่โมงที่พี่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ๋อก่อนผมเข้ามาก็ประมาณเจ็ดโมง
ประมาณเจ็ดโมง
ครับมันเหมือนมันระเบิดแล้วก็ ไฟลุก
ปกติเรือจอดประมาณกี่ลำพี่ที่ชาร์จแบตเนี่ย
โอ้ตรงนี้นี่ต้องถามแล้วเนี่ย
อ๋อ
น้องน้อง เรือไฟฟ้าครับเรือไฟฟ้าครับผม
ตอนนี้ประมาณกี่ลำแล้วพี่สามลำ
ตอนนี้น่าจะสองสามลำแล้วมีลากลากออกไปข้างนอกอยู่ด้วย
อ๋อ อ๋อคือลากออกไปแล้ว
ครับผมการลามไงแต่อันนี้มันลาก
ส่วนเรือที่ถูกไฟไหม้นั้นนะครับเป็นของบริษัทเอกชนรายใหญ่แห่งหนึ่งครับมีเจ้าของเป็นคนไทยโดยเรือเฟอร์รี่นี้เป็นเรือนำเที่ยวซึ่งก็มีรายงานครับว่าแต่ละลำนั้นมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท จึงทำให้คาดการณ์ครับว่ามูลค่าความเสียหายรวมในครั้งนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพร้อมกับเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไปครับ